อย่างเงี้ยสงสัยกำลังนั่งเขียนอะไรอยู่ครับ
อ๋อเขียนเขียนเกี่ยวกับ ลองอ่านดูก็ได้นิดหน่อย
อืม
เขียนเล่นๆคือผมย้อน
คุณหมอพรทิพย์
<laughs> พูดก็อ่านได้นะภาษาอังกฤษแบบ
อ๋อ
ภาษาไทยใช้ภาษาไทย
ใช่ไหม
ใช่ครับ ก็ไม่ทราบอันนี้ไม่แค่แค่รู้สึก แค่เขียนดูถามถามไม่ได้กล่าวหาแค่ถามดู
อืม
คือเขียนว่า สงสัยแล้วก็ใช้ question mark หรือปริศนาเครื่องหมายปริศนาว่าใช่ไหม
อืม อืม
เพราะว่ามีคนในในนี่ก็ฝ่ายรัฐบาล
Why free นี่คืออะไร
ไหนครับ
เป็นคำถามอะไร
ไหนครับน่าจะเขียนผิดมั้ง
เนี่ยครับตัวใหญ่เนี่ย
ตัวใหญ่นี้เหรอ อืม free
ใช่
เอ่อ why free
อืม
ก็ถามว่าทำไมเขาถึงเป็นอิสระ
อืม
เพราะว่าเขาเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ที่นำพา ผู้คนออกทางถนนใช่ไหม
อืม
แล้วก็เป็นคนที่ปลุกระดมด้านการเมืองอีกฝากฝั่งหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมครับ แล้วทำไมมีทำไมเขาถึงเป็นอิสระอยู่ทุกวันนี้
อันนี้จะบอกว่า I hope ใช่ไหม
ก็ก็หวังว่า
อ่า
หวังว่าเขาจะแข็งแรงขึ้น
she become อ่า stronger อืม นี่คือเขียนถึงคนที่เราอยากให้เขาแบบ
คนที่ที่คิดถึงที่เขาเขาถามผมอยู่ข้างใน
อ๋อ
เขาถามผมว่าทำไม ผมก็บอกเขาว่า ก็ก็ก็คิดในสิ่งดีๆแล้วก็
อืม
มองโลกในด้านที่เป็นบวก
อืม
มองมองโลกด้านดีแล้วก็เติมพลัง ก็คือความให้มีความรักนะ
อืม อืม
มีความรักแล้วก็มีความสนุก
ตอนนี้เขายังถามอยู่ไหม
ตอนนี้คุยกับคุณก็ไม่
อย่างเราเขียนนี่คือเขียนอวยพรให้เขา
เขียนให้เขามีกำลังใจเขียนให้เขามีชีวิตอยู่ให้ได้เพราะการเกิดมาแต่ละครั้งไม่ง่าย
อืม อืม
ผมผมดิ้นรนเอาชีวิตรอดมาตั้งแต่เด็กจนถึงวันนี้ผมยังไม่อยากตาย
อืม
จริงๆผมตายไปตั้งนานแล้วใช่ไหม แล้วทำไมถ้าคนจะคิดทำร้ายผมก็ มัน